สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Arcade Center เพจ community สำหรับเหล่าเกมเมอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวสารในโลกของเกมที่เกิดขึ้นในแต่ละสัปดาห์ และนี่คือรายการใหม่ของเรา Arcade Top Rank รายการที่จะมาจัด 10 อันดับเรื่องราวที่น่าสนใจ ให้เหล่าเกมเมอร์ได้ติดตามกัน สำหรับหัวข้อในวันนี้ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เกม shooting เอาตัวรอดชื่อดังจากค่าย EA เพิ่งประกาศทำรายได้รวมถึง 1,000 ล้านเหรียญหรือกว่า 30,000 ล้านบาท หลังจากที่เปิดตัวมาเพียง 2 ปีเท่านั้น และ plan จะเข็นเวอร์ชั่นมือถือออกมาให้ทุกคน ได้เล่นกันในปีนี้ โดยวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง 10 อันดับเกมฟรีที่ทำรายได้ได้มากที่สุดในปี 2020 อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Game Industry อันดับที่ 10 คือ Dungeon Fighter Online หรือที่แฟนๆเรียกกันว่า dfo ทำรายได้ไป 1,410 ล้านเหรียญ นี่เป็นเกมเก็บเลเวลเดินหน้าตะลุยฆ่า monster แบบ 2 มิติ จากประเทศเกาหลีใต้ ที่เปิดตัวครั้งแรกมาตั้งแต่ปี 2005 โดยสตูดิโอเกม Neople และทยอยเปิดให้บริการในกลุ่มประเทศเอเชียกับอเมริกา ซึ่งในปี 2015 ก็ได้เปิดให้บริการในทุกประเทศทั่วโลก โดยเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาครับทาง Nexon เจ้าของใหม่ได้ประกาศเปิดตัว Dungeon Fighter Duel และคาดกันว่าจะเปิดให้เล่นภายในปีนี้ แต่หากใครอยากลองเข้าไปเล่น dfo ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันฟรีๆที่ Steam ได้เลยครับ อันดับที่ 9 คือ Garden Scape ทำรายได้ไป 1,430 ล้านเหรียญ เกมแนว puzzle ที่มาในธีมของการตกแต่งสวน นี่คือเกมที่เปิดตัวปี 2016 สามารถเล่นได้ผ่านทาง 3 แพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook iOS และ Android โดยตัวเกมนั้นครับผู้เล่นจะรับบทเป็นพ่อบ้านที่ต้องคอยตกแต่งสวน จากสวนที่แสนรก กลายเป็นสวนที่ยิ่งใหญ่และสวยงามเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ โดยผู้เล่นครับจะต้องแก้ puzzle ในแต่ละด่าน ผ่านการจับของเหมือน 3 อย่าง หรือที่เราคุ้นเคยกันดีในเกม Candy Crush นั่นเอง เมื่อทำสำเร็จผู้เล่นก็จะได้เหรียญทองของตกแต่งใหม่ๆ หรือจะเปิดพื้นที่ต่อๆไป ฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ารายได้เขามายังไง มันก็มาจากการที่แต่ละคนจะสะสมหัวใจได้เพียงคนละ 5 ดวงเท่านั้น และมันก็เป็นจำนวนครั้งที่ผู้เล่นสามารถเล่นได้ หากไม่สามารถแก้ puzzle แล้วหัวใจหมดไปซะก่อนเนี่ยผู้เล่นก็ต้องรอให้ฟื้นกลับมา หรือเติมเงินเข้าไปนั่นเอง อันดับที่ 8 คือ AFK Arena ทำรายได้ไป 1,450 ล้านเหรียญ เกมแนว Idle RPG ที่ผู้เล่นเพียงแค่หาตัวละคร และจัดทีมไว้ลุยด่านต่างๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าเล่นตลอดเวลา สามารถให้ตัวละครสู้ได้โดยอัตโนมัติ และเมื่อถึงด่านที่ไม่สามารถผ่านไปได้ ผู้เล่นก็จะต้องอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดอาวุธ เพื่อให้สามารถเอาชนะด่านนั้นๆได้ และนอกจากระบบ PVE ที่ต่อสู้กับบอทแล้ว ตัวเกมก็ยังมีระบบ PVP ระหว่างผู้เล่น เพื่อชิงชัยความเป็นหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ หากใครชอบเกมแนวแอคชั่นภาพน่ารักน่ารัก เล่นระหว่างวันฆ่าเวลาได้ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้บนมือถือทุกระบบได้แล้ววันนี้ อันดับที่ 7 เป็น Candy Crush ทำรายได้ไป 1,660 ล้านเหรียญ เกมแนว puzzle ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ในรูปแบบของ Matching Three ที่ผู้เล่นต้องนำบล็อกที่มีสีเหมือนกัน 3 อันเพื่อผ่านด่าน โดยตัวเกมครับเป็นระบบเล่นคนเดียว แต่ได้สร้างการแข่งขันเล็กๆ ระหว่างเพื่อน ด้วยการให้แต่ละคนครับเห็นว่าเพื่อนของเขาสามารถผ่านไปได้ถึงด่านที่เท่าไหร่ เป็นสีสันให้เหล่ามิตรสหายได้เอามาอวดกัน ตัวเกมครับมีวิธีการสร้างรายได้เหมือนกับ Garden Scape เลย ที่ทุกคนก็มีหัวใจเป็นเหมือนโอกาสในการเล่น หากไม่สามารถผ่านได้ก็ต้องรอครับ หรือซื้อเพื่อเร่งเวลาในการเล่นใหม่ รวมไปถึงตัวช่วยต่างๆเนี่ยก็สามารถหาซื้อกันได้ หากใครอยากได้เกมฆ่าเวลาก็สามารถโหลดติดมือถือของท่านไว้ได้เลยเช่นกัน อันดับที่ 6 ครับคือ League of Legends หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า LOL นั่นแหละทำรายได้ไป 1,750 ล้านเหรียญ นี่คือเกม MOBA ชื่อดังจากบริษัท Riot Games ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2009 และนี่ก็ยังเป็นเกม MOBA ที่ครองแชมป์ในเรื่องของจำนวนผู้เล่นมาโดยตลอด ยังคงคอยอัปเดตตัวละครใหม่ๆ เข้าเกมมาอย่างสม่ำเสมอ ด้วยระบบที่ต้อง unlock ตัวละครใหม่ๆ รวมถึงการเปิดเกมออกมาในรูปแบบใหม่ ทั้งมือถือหรือเกม spin-off อย่าง Teamfight Tactics เอง ก็มีส่วนในการเพิ่มจำนวนผู้เล่นหน้าใหม่ ให้มารู้จัก LOL อีกด้วย เลยทำให้ไม่แปลกที่การจับจ่ายบนเกม LOL จะมียอดสูงถึงอันดับที่ 6 ในปีที่ผ่านมา อันดับที่ 5 คือ Pokemon Go ทำรายได้ไป 1,920 ล้านเหรียญ เกมยอดฮิตสำหรับทุกเพศทุกวัย ที่มีตัวละครเหล่าโปเกมอนน่ารักน่ารัก และก็ยังเป็นเกมกลุ่มแรก ๆ ที่ดึงระบบ AR เข้ามาใช้ในตัวเกม เคยเป็นกระแสแรงมากในช่วงเปิดตัวปี 2016 ที่ในไทยครับปั่นกระแสให้เหล่าเกมเมอร์ตามหาศาลพระภูมิหรือที่ต่างๆ เพื่อไปจับโปเกมอน ด้วยระบบเกมที่หลากหลาย มีไอเทมให้ซื้อมากมาย รวมไปถึงความนิยมของแฟรนไชส์โปเกมอน จึงไม่แปลกเลยครับที่ Pokemon Go จะทำรายได้สูงถึงอันดับที่ 5 และอันดับที่ 4 ครับคือ Garena Free Fire ทำรายได้ไปถึง 2,130 ล้านเหรียญ เกมแอคชั่นเอาตัวรอดที่ผลิตและให้บริการโดย Garena ซึ่งเกมเมอร์ชาวไทยหลายคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคย จากบนหน้าสื่อและความนิยมในกลุ่มเกมเมอร์ทำให้นี่ครับกลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในเอเชีย หรือกลุ่มประเทศอเมริกาใต้ ตัวเกมเนี่ยมีรูปแบบที่เข้าถึงได้ง่าย มีระบบการแต่งตัวละคร ที่ทำให้ผู้เล่นแต่ละคนสามารถอวดความหล่อเท่ได้ ตัวคอนเทนต์เองก็มีการอัปเดตเข้ามาเป็นประจำ จึงก้าวขึ้นมาเป็นเกมที่ครองความนิยมของเกมเมอร์ทั่วโลก และก็คงจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้เกมเมอร์ชาวไทยได้ติดตามกันต่อเนื่องอย่างแน่นอน อันดับที่ 3 คือ Roblox ทำรายได้ไป 2,290 ล้านเหรียญ เกมแนว sandbox ครับที่เปิดให้บริการมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2006 และค่อยๆพัฒนามา จนเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เกมเมอร์ไทยเนี่ยอาจจะคุ้นเคยเกมที่มีลักษณะคล้ายๆกันอย่าง Minecraft มากกว่า แต่ Roblox เองครับก็เป็นเหมือนกับแพลตฟอร์ม ที่ให้ครีเอเตอร์ทั่วโลกได้เข้ามาแชร์ไอเดียการสร้างแผนที่ สร้างรูปแบบเกมต่างๆ ให้กับผู้เล่นทั่วไปได้เล่นกันอยู่ตลอด ซึ่งในปัจจุบันครับ Roblox เองก็มีเกมให้โหลดเล่นกันถึง 40 ล้านเกมเลยทีเดียว รวมไปถึงทีมผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเกมน่าเบื่อ คอยส่งคอนเทนต์ใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆให้กับเหล่าครีเอเตอร์ได้ฟุ้งไอเดียกันอยู่ตลอด และเพราะความหลากหลายความสดใหม่ที่ยังคงมีให้กับผู้เล่น ก็มีโอกาสไม่น้อยเลยครับที่ตัวเลขที่ทาง Roblox ทำได้ จะสูงกว่าปีที่ผ่านมา อันดับที่ 2 คือ PUBG Mobile ทำรายได้ไป 2,320 ล้านเหรียญ เกมแนว shooting เอาตัวรอดที่ครองใจเกมเมอร์มาตั้งแต่เวอร์ชัน PC รวมไปถึงเป็นคนจุดกระแสความฮิตของเกมแนวนี้ จนส่งผลให้เกิดการสร้างเกมแนวนี้ออกมาสู่ตลาดจนนับไม่ถ้วน และเมื่อ PUBG ได้ออกรูปแบบมือถือมา ก็ยังคงรักษาสถานะความเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มเกมนี้ไว้อย่างเหนียวแน่น และตัวเกมเองครับก็สามารถตีตลาดได้ทั่วทุกภูมิภาค ทั้งยุโรป เอเชีย อเมริกา มีการแข่งขันและอัปเดตคอนเทนต์ของเกมอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่แปลกใจเช่นกันครับที่จะสามารถสร้างรายได้ระดับ 2,000 ล้านเหรียญต่อปีเลย และก็มาถึงอันดับที่ 1 สามารถสร้างรายได้ไปกว่า 2,405 ล้านเหรียญกับ Arena of Valor หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของ ROV เกมที่มีหลายชื่อเรียกนี้ครับนับเป็นเบอร์หนึ่งของแทบจะทุกด้าน ในวงการเกมออนไลน์ ด้วยตัวเกมที่เป็นจุดเริ่มต้นของกระแสเกม MOBA บนมือถือ ที่ทำให้มีผู้เล่นใหม่ๆ หรือกลุ่มเกมเมอร์ที่ไม่เคยเปิดใจกับแนว MOBA มาก่อน ได้ทดลองเล่นจนเป็นกระแส ROV Fever ซึ่งกระแสมันก็ยาวนานมาตั้งแต่ปี 2016 และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงตำแหน่งเบอร์หนึ่งเอาไว้ได้อยู่ แม้จะมีคู่แข่งมากหน้าหลายตาเข้ามาท้าชิงก็ตาม แต่ตัวเกมครับก็ยังสามารถทำรายได้มหาศาลเป็นอันดับที่ 1 จริงๆ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะเขาก็มีคอนเทนต์อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ แถมยังดึงดูดความสนใจจากผู้เล่นได้ตลอด ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Arcade Top Rank สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Arcade Center ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ รวมไปถึงคลิปต่อๆไปจากพวกเราด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ